ช้าช้าช้า ช้า ไปแล้วเรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไปหัวแถวกระต่ายไป ทางส่งกลับมา มีในน้ำให้เต็มแล้วเราจะชื่นใจแล้วเราจะชื่นใจ
ไปเรื่อยๆ
ครับเมื่อตอนบ่ายมันแดดแรง นะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องเอาโคกเนี่ยเพื่อบังแสงแดดยามบ่ายไว้ บนโคกปลูกอะไรล่ะ ปลูกที่อยู่อาศัย นะครับ ทำนาต้องทำครูบอกว่าต้องมี ครับ ใช่ไหม อันนี้มีอะไร มีนาอย่างเดียว นะครับ และนาก็
เอ้ยกดมันลงไปดิพี่
แข็งแรงมาก มีวิตามิน A และช่วยบำรุงสายตานะคะ จากการที่เราเล่นโทรศัพท์มือถือมากๆ เขาให้เป็นยาไม่ได้ให้ แต่เมื่อกี้ลิงจะไปให้ดู
เตาให้หมด
ชีวิตนี้เรามีเวลา
แล้วใช้ดินเหนียวยาแล้วใช้ลูกประคบ
กันแค่ไหนก็เคยได้ยินบางคนได้ลองประมาณเอาไว้
ลูกประคบที่คุณ ครับแสดงว่าเราเปิดเตาได้แต่ถ้าทรายมันร้อน นะครับเราเปิดเตาเมื่อไหร่มันก็จะปะทุขึ้นมา
ว่าอย่างดี ก็แค่20,000วัน ไม่ต้องนับกันให้
เอามาจากปลาเลย
ชัดๆก็พอที่จะรู้วันเวลาที่เราต่างมีอยู่บนโลกนั้น มัน ไม่ได้มากมาย และวันนี้เราจะเสียไปอีกหนึ่งวันจากชีวิตที่แสนสั้น ไม่ได้ยืดยาวทั้งที่จริงเรามาที่นี่กันแค่เพียงชั่วคราวอีกไม่นานก็คง ต้องลาจากไป อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม
เอาอะไรมาใส่ เอาอะไรมาใส่
เราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป ทั้งชีวิตที่เดินผ่านมาเราโชคดีแค่ไหน หรือเรายังจะอยากเก็บความโชคดีเอาไว้ คนเดียวจนหมด20,000 วัน เพราะวันนี้จะถูกใช้ไปอีกหนึ่งวันจากชีวิตที่แสนสั้นไม่ได้ยืดยาวทั้งที่จริงเรามาที่นี่เป็นแค่เพียงชั่วคราวอีกไม่นานก็คงต้องลาจากไป อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง
โคกหนองนาโมเดล
เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่น
สนุกแล้วก็ได้ความรู้ที่ไม่เคยเรียนมาก่อนค่ะ ขอขอบคุณคณะครูที่ได้พามาค่ะ ได้ความรู้อะไรมากมายเลยค่ะ เยอะมาก
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเด็กชายภาคประภูร้อยชื่อเล่นชื่อครีมค่ะอยู่ชั้นม.2 ก็รู้สึกว่าดีใจมากค่ะที่ได้มาอบรมในครั้งนี้ เนื่องจากติดโควิดไปหลายๆปีก็ไม่ทำให้พวกเราได้มาจนได้มาในปีนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณพี่ๆพิธีกรทุกคนค่ะ แล้วก็ น้องๆทุกคนที่ ให้การร่วมมือในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ